ใบ้คำทำท่านี่อ่ะเชิญออกมาด้านหน้าเลยครับผม
ใบ้คำทำท่า
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมครับ
ค่ะ
พร้อมนะอ่า เอาละครับมีเวลาให้สามสิบวินาทีจับเวลา
L คน
ที่
ตัว
จะอายุน้อยๆอ่ะเป็น
เด็ก
มีคำว่าเด็กครับ
ปาก อม
มีคำว่าอมครับ
มือ
อะไรครับมีมีคำว่ามีคำว่าเด็กมีคำว่าอมมีคำว่ามือครับ
เด็กอมมือ
เด็กอมมือครับเด็กครับนี่แหมเราต้องต่อด้วยนะครับอ่ะถูกต้องเลยนะครับ สำนวนนี้นะครับเด็กอมมือก็แปลว่าผู้ไม่รู้ประสีประสานั่นเองนะครับถึงแม้จะโตแล้วแต่ถ้าไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะครับเราก็บอกเลยเปรียบเทียบเลยว่าคนนี้ทำตัวเหมือนกับเด็กอมมือนั่นเองนะครับ
ครับ